อ่านี่ตรงนี้เป็นศาลวังรัตพานครนะครับ ตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของรูปเหมือนปู่อือลือกับแม่ย่าแก้วกัลยาซึ่งเป็นพระมเหสีปู่อือลือนะครับผมศาลเก่าปู่อือลือเลยด้านในนะครับคำว่าศาลเก่าเนี่ยผมจะไม่การันตีนะว่าที่ไหนเก่ากว่ากันนะครับเพราะว่าแต่ละที่มีความเก่าแก่ต่างกันกลังพุทโธนโมพุทธายะนาคีนาคาลาโพลภะโภคาโภคานามามิหังปราสิทธิมังนโมพุทธายะมาอุกายวาจาจิตตังอหังวันทาอือลือนคราราชาวิสุทธิเทวาเมยาแก้วกัลยาเทวีวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปาริตัง มันจะสั้นๆเลยนะ อันนี้คือเส้นทางที่จะไปที่ศาลวังรัตพานครนะครับ ออกจากวัดพระอาจารย์อนันต์หรือวัดป่าดอนหม้อทองก็มาด้านหลังวัดนะครับ ก็จะเป็นเส้นนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นศาลวังรัตพานครนะครับ ที่ที่แต่ละคนมาก็จะได้มาไหว้กัน ก็จะเป็นศาลปู่อือลือหนึ่งในสามศาล ที่มีความสำคัญของเขาตอนนี้นะครับ ที่คนประชาชนทั่วไปเขารู้จักนะครับผม แต่ว่าที่ตรงนี้ผมจะพาเขาสวดเปิดดวงเปิดทรัพย์กันนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ศาลวังรัตพานครนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงเมืองไทยเมืองธรรมะนะครับผมก็จำ อี พี ไม่ได้แล้วนะครับไปดูที่ปกเอาแล้วกันนะเลข อี พี นะฮะส่วนตรงด้านนี้นะครับเป็น ศาลปู่อือลือวังรัตพานครนะครับซึ่งอยู่หลังวัดป่าดอนหม้อทองตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่ลานสำหรับไหว้นะครับบริเวณศาลนี้ก็จะเป็นพื้นที่กว้างอยู่ริม บึงโขงหลงครับริมบึงโขงหลงอันนี้มีเรือไปนะมีเรือไปที่บึงโขงหลงนะครับไปที่เกาะปูอือลือเกาะดอนโพนะฮะส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของรูปเหมือนปู่อือลือกับแม่ย่าแก้วกัลยาซึ่งเป็นพระมเหสีปู่อือลือนะครับผมพอท่านมาถึงนี่ปุ๊บนี่นะมันจะมีจุดให้ไหว้อยู่สองที่นะครับเป็นศาลด้านในที่หนึ่งด้านในตรงนู้นน่ะจะเป็นที่ศาลเก่าปู่อือลือเลยด้านในนะครับคำว่าศาลเก่าเนี่ยผมจะไม่การันตีนะว่าที่ไหนเก่ากว่ากันนะครับเพราะว่าแต่ละที่มีความเก่าแก่ต่างกัน เพราะว่าเมื่อก่อนนะหมู่บ้านมันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะแต่ละที่แต่ละที่เขาก็มีศาลของหมู่บ้านแต่ละที่แต่ละจุดแต่ละจุดอย่างศาลปู่ตาอะไรเงี้ยนะครับผมบริเวณนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแหละอีกจุดหนึ่งแหละที่ถือว่าเก่าแก่พอสมควรแหละนะครับสำหรับท่านที่มาก็ สามารถเข้ามาตรงด้านนี้ได้เลยเพื่อที่จะมาบูชาเอาธูปเทียนเพื่อที่จะไหว้นะครับและตรงนี้ก็เป็นโซนสำหรับการ โซนสำหรับการไหว้นะครับวันนี้เราจะมาไหว้ขอเปิดดวงเปิดทรัพย์กันนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับผมก็ ทางด้านนี้นะครับเมื่อท่านบูชาธูปเทียนอะไรเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะ เราไหว้พระด้านในนะครับไหว้พระด้านในก่อนแล้วค่อยมาด้านนี้นะครับเราค่อยมาไหว้ปู่อือลือด้านนอกนะครับที่ไหนมีพระไปไหว้พระก่อนนะบูชาดอกไม้ไปเขาก็เข้าไปไหว้พระด้านในก่อนแล้วค่อยออกมาไหว้ปู่อือลือด้านนอกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าชุดไหว้ชุดไหว้นะครับอันนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละร้อยค่ะ
อันนี้ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
ชุดเล็กยี่สิบ
ชุดเล็กนี่เป็นพวงมาลัยยี่สิบบาทนะครับ
พวงมาลัยกับธูปค่ะ
อ่าพวงมาลัยกับธูปนะครับ แบบนี้นะฮะยี่สิบบาทนะครับผม มีธูปด้วยนะฮะ ส่วนนี้ชุดละยี่สิบนะครับ ที่ผมเอาไปแจกกันนะที่ผมเอาไปแจกนั้นชุดละยี่สิบนะ ถ้าเป็นชุดเขียวๆวันนี้ผมมาบูชาที่นี่นะครับแบบนี้ผมมาบูชาที่นี่สำหรับท่านที่อยากได้นะเดี๋ยวรอนะครับผมแจกนะส่วนด้านในเป็นพระพุทธรูปให้ให้เราได้ไปไหว้สักการะเป็นศาล อ่าเขาบอกว่าเป็นที่เดิมที่จุดเดิมอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ทางด้านนี้เราก็จะทำพิธีไหว้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้เขาทำอ่าบูชาของก่อนจุดธูปก่อนแล้วมาเดี๋ยวมาไหว้พร้อมกัน กล่าวพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโพลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุกรรมอันใด ที่ลูกได้เคยกระทำ กับองค์พญานาคราช องค์พญานาคินี ด้วยกาย วาจา และมโนความคิด ขอท่านทั้งหลาย ได้อโหสิกรรม แก่การกระทำนั้นของลูก ขออย่าได้ถือโทษโกรธเคือง อย่าได้อาฆาตพยาบาทใดๆบุญอันใด ที่ลูกได้เคยกระทำ กับองค์พญานาคราช องค์พญานาคินี ด้วยกาย วาจา และมโนความคิด ขอท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมแซ่ซ้องสรรเสริญ อนุโมทนา รับเอาบุญกุศลนั้น เพื่อความสุข ความเจริญแก่พวกลูกได้ช่วยเปิดดวงชะตา เปิดขุมทรัพย์ เปิดโชคลาภ เปิดบุญ เปิดบารมี เปิดทวารแห่งความมั่งคั่ง เปิดเนตร เปิดพลังแห่งชีวิต เปิดจิต เปิดใจ เปิดด้วยพุทโธ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะพรอันใด ที่ลูกประสงค์ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งประเสริฐ เป็นบุญกุศล ให้เกิดกับชีวิตลูก หรือกับผู้อื่น ขอจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ทุกทุกประการ ในฉับพลันณวันนี้ เวลานี้ เดี๋ยวนี้ ด้วยเทิน นาสังสิโมพรหมาจามหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจามหาเทวาพิรภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุนโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายาวิริหิสาวิรัตสีวิรัตสาวิรัตโยพุทธสามานิมามะพุทธสาสวาโหมสปติชามิเพ่งเพวาหาลือลือลังพุทโธนโมพุทธายะนาคีนาคาลาโภลาภะโภคาโภคานามามิหังปราสิทธิมังนโมพุทธายะมาอุกายวาจาจิตตังอหังวันทาอือลือนคราราชาวิสุทธิเทวาเมยาแก้วกัลยาเทวีวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปาริตัง ของ
หากินแล้ว
ของติ๊กนะมันคนละบทนะ
แนวหากินแล้วเนี่ย อย่าไปเปิด
ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับเราพาทำพิธี ขอเปิดดวงเปิดทรัพย์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาติ๊กไปที่ตรงกลางเกาะ ซึ่งจะเป็นอีกพิธีหนึ่งเป็นการขอถอนคำสาบานคำบนบานศาลกล่าวขอถอนคำบนบานศาลกล่าวของตัวเองนะครับที่ได้ทำสำเร็จแล้ว ทำสำเร็จไปแล้วเราก็จะมาขอถอนคำบนบานศาลกล่าวนะครับเป็นการแก้บนนั่นแหละนะฮะ ซึ่งจะเป็นอีกบทสวดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่นู่นนะฮะ ออกจากตรงนี้ไปที่เกาะปู่อือลือนะครับซึ่งจะ เป็นเกาะดอนโพดอนแก้วด้วยเดี๋ยวเราไปที่ท่าเรือพามขวัญชัยนาคาไปเจอกันที่นู่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับท่านที่ดูผ่านทางช่อง YouTube Mr.Angyee วิศิษฐ์ วิเศษดีส่วนในแฟนเพจ Facebook นะครับ Mr.Angyee เที่ยวไทยไปกับพี่อังยี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วเนาะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใหม่สวัสดีครับ